แต่งหน้าไม่ติด ผิวเป็นขุยหน้าหมองคล้ำ แห้งกร้านมีริ้วรอย ไม่กระชับ ถ้าคุณกำลังมีปัญหาเหล่านี้ ผิวของคุณกำลังส่งสัญญาณว่าต้องการการดูแล สวัสดีค่ะ ฟางจาก Chlitina เราจะชวนผู้หญิงทุกคนมาปฏิบัติผิวหน้าของคุณให้สวยอย่างธรรมชาติ เพราะเราเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนสามารถสวยได้ในแบบของตัวคุณเองค่ะ วันนี้นะคะฟางมีวิธีง่ายๆค่ะ ที่จะทำให้ผิวของคุณชุ่มชื้นและกระจ่างใสมาฝากกัน ผิวหน้าขาดความชุ่มชื้นหรือผิวขาดน้ำนะคะ วิธีการสังเกตง่ายๆเลยก็คือผิวหน้าของเราเนี่ยจะแต่งหน้าไม่ค่อยติด นอกจากนั้นเนี่ยผิวยังเป็นขุย แห้งกร้าน ไม่กระชับ มีริ้วรอยนะคะ และปัญหาเหล่านี้นะคะก็มีหลากหลายสาเหตุเช่นกันค่ะที่ทำให้เกิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ห้องแอร์เย็นๆไปเวลานานๆนะคะ การดื่มน้ำไม่เพียงพอ การออกแดดแล้วไม่ทาครีมกันแดดนะคะ หรือว่าแม้แต่การใช้ผลิตภัณฑ์ที่รุนแรงเกินไปทำให้ผิวหน้าของเราแพ้อักเสบระคายเคือง และอายุที่เพิ่มขึ้นค่ะ เอาเป็นว่าเรามาคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเรากันดีกว่าค่ะ และวิธีการง่ายๆนะคะก็คือการเติมน้ำให้กับผิวนั่นเองค่ะ เพราะว่าน้ำนะคะเป็นโมเลกุลขนาดเล็กนะคะทำให้ซึมลึกเข้าสู่เซลล์ผิวเราเนี่ยได้ง่ายและดีที่สุดค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ในการเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเรานะคะ นั่นคือน้ำตบนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะฟางจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์จาก Chlitina ค่ะ นั่นก็คือ นี่เลยทา ตัวนี้นะคะเป็นตัว EPO Skin Refreshing Lotion นะคะ มันเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ แพ้ง่ายก็ใช้ได้ ซึ่งน้ำตบของเราตัวนี้นะคะ จะช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะ และฟื้นฟูผิวของเราเนี่ยให้กลับมาสดใสมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วรู้สึกสบายผิวมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยค่ะ และยังเทียบได้กับโทนเนอร์นะคะ ที่จะช่วยปรับความเป็นกรดเป็นด่างของผิวเราเนี่ยให้สมดุลค่ะ และน้ำตบตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมสำคัญทั้งหมด 4 ชนิด 1. สเต็มเซลล์จากพืชค่ะ ซึ่งสเต็มเซลล์จากพืชนะคะ จะช่วยส่งเสริมการผลัดเซลล์และกระตุ้นเซลล์ผิวใหม่ค่ะ 2. อะลันโทอินค่ะ จะช่วยปลอบประโลมผิวของเรานะคะ ให้มีความนุ่มเรียบเนียนนะคะ และช่วยลดการระคายเคืองค่ะ 3. น้ำมันจากดอก Evening Primrose จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ฟื้นฟูผิวที่แห้งนะคะ และริ้วรอยเล็กๆ ให้ดีขึ้นค่ะ 4. สารสกัดจากชะเอมเทศ ซึ่งสารสกัดตัวนี้นะคะ จะช่วยผ่อนคลายผิวจากความเครียดและความเหนื่อยล้า ลดการเกิดปัญหาผิวจากมลภาวะ และการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ผิวค่ะ เรียกได้ว่าส่วนผสมจัดหนักจัดเต็มครอบคลุมทุกปัญหาผิวขาดความชุ่มชื้นกันไปเลยค่ะ และวิธีใช้ก็ง่ายมากๆ 1. เพียงกดน้ำตบนะคะ ลงบนฝ่ามือแค่ 3 ปั๊มค่ะ เพราะการทาน้ำตบที่ดีต้องทาในปริมาณที่เพียงพอด้วยนะคะ เพราะเหมือนเราป้อนอาหารให้ผิว ถ้าน้อยไปผิวก็ไม่อิ่มค่ะ 2. ทาให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ แล้วเริ่มจากแก้มนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะจะผลิตต่อมน้ำมันได้น้อยกว่าส่วน T-zone ค่ะ 3. ตบลงเบาๆนะคะ จนน้ำตบเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวหน้าค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เราควรที่จะเริ่มดูแลผิวหน้าของเราเองตั้งแต่วันนี้นะคะ ดีกว่ามาเสียใจวันหน้าว่าทำไมไม่ยอมมาดูแลตั้งแต่แรกค่ะ เจอกับฟาง เจอกับวิธีการปฏิบัติผิวหน้าดีๆ เจอกันที่ Chlitina เจอกันใหม่ตอนหน้า บ๊ายบายค่ะ